เรียนเชิญศิษย์เก่าทุก ช่างทุกแผนกของวิทยาลัยเทคนิคตราดนะครับร่วมสร้างฐานองค์พระวิษณุกรรม ซึ่งจะเราจะย้ายจากเขตหนึ่งมาเขตสองเพราะว่าที่เขตหนึ่งเรามีพื้นที่ จำกัดนะครับได้ย้ายมาอยู่เขตสองในพื้นที่ร้อยกว่าไร่ตอนนี้เรากำลังสร้างฐานพระวิษณุกรรมเพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของเรานะครับก็อยากจะเรียนเชิญศิษย์เก่าทุกแผนกทุกช่างได้ร่วมกันเช่าจององค์พระวิษณุกรรมนะครับ
การดำเนินการจัดสร้างนะครับฐานองค์พ่อพระวิษณุกรรมนะครับในการดำเนินการนั้นนะครับเราจัดสร้างเหรียญใบขี้เหล็ก นะครับและรูปหล่อบูชาเก้านิ้วขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะครับเท่ากับ อายุวิทยาลัยคือเจ็ดสิบแปดปีนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเราจะนะครับ จัดตั้งกองทุนองค์พ่อพระวิษณุกรรมและกองทุนเพื่อการศึกษานะครับในการที่เราจะดำเนินการโครงการนี้นะครับให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับเรามีรายละเอียดนะครับรายละเอียดข้อปลีกย่อยอีกพอสมควรนะครับก็เราจัดสร้างนะครับเหรียญใบขี้เหล็กเนี่ยจำนวน เก้าเนื้อด้วยกันนะครับแล้วก็สองชุดกรรมการนะครับแล้วก็มีรูปหล่อบูชาเก้านิ้วให้บูชาตามกำลังศรัทธาของ สายทานแต่ละสายทานที่จะเข้ามาสมทบทุนปัจจัยในการสร้างบ้านให้องค์พ่อให้จนสำเร็จนะครับครับสำหรับในส่วนของการปลุกเสกหรืออธิษฐานจิตนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับในส่วนของเทวาภิเษกนะครับการอธิษฐานจิตนะครับก็จะแบ่งเป็นเป็นสองวาระนะครับวาระที่หนึ่งนะครับก็ปลุกเสกที่กุฏิท่านกงเตืองเตชะปัญโยเกจิสองแผ่นดิน นะครับเก้าราตรีด้วยกันนะครับส่วนวาระที่สองนั้นเราก็จะมีพิธีอธิษฐานจิตเดี่ยวที่ลานพระวิษณุกรรมที่เขตหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับศิษย์เก่าและชุดคณะกรรมการทุกท่านนะครับร่วมงานบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับเพราะนั้นก็ในตรงนี้นะครับก็ขอแจ้งเบอร์โทรนะครับที่ จะร่วมบุญนะครับกับ ผมกับอาจารย์สันตินะครับส่วนผมนั้นอาจารย์วรชาติอินทรโชตินะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง แปด ส่วนอาจารย์สันตินะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สอง หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ครับ